เออ แต่ว่าใส่บานเกล็ดบานหยังนำ
ครับ เท่าปานนี้ บัดหาแล้วแม่นยาย บัดนี้หมดความสามารถ อ้าว ช่างกระจกจำเป็นราคา
โอ้ย ช่างมืออาชีพไม่ให้จำเป็น
บ่ มืออาชีพบ่ ไม่ต้องห่วงบ่ เดี๋ยวตรงใดที่มันแหว่งก็ให้ปู่เอาเข้าทางเทิง เพราะว่ามันจะกระสาดน้อยกว่า ให้ลมเข้าหม่องหั้น หรือว่าอยากป้อนหยังออกมาหั้น
จริงๆ แล้วมันต้องมุมล่างเด้
ฮะ เพื่อ
มันต้องมุมล่างเด้
เพื่อ
เอ้า ถ้ามันเข้าตกถึงนี่มันก็บ่นั่น
เอาแล้วแต่ช่างซะนะ
บ่ได้แท้
เออ ค่อยประสบการณ์น้อย เออ เออ เอา ถูกต้องซะนะ แบบนั้นซะนะ เอา บัดอยากแง่ยังเข้าไปหั้น <laughs> บัดอยากแง่สายไฟออกมาหั้น เออ เอา ถูกต้องแล้วครับ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวไม้ประคับประคองไปก็สิฮูน้อยลงบ่
เออ
ไม้ประคับประคอง
ไปนี่ฝนสาดมากับตกมาฮอดพี้แล้วมันก็
น้อยๆ
บ่ได้มากมาย
นิดหน่อย นิดหน่อยบ่ สลาดไว้
เอาเดี๋ยว ถ้าจะเป็นอยู่สมบัติได้
<laughs>
เป็นแล้ว มืออาชีพแล้ว
เราช่างมืออาชีพโปรดจ้างเราเถิด <laughs> ผลงานออกมาใช้ได้แน่นอน ไม่ย้อมแมว นี่กำลังติดกระจก ติดกระจกจ้า ไหนปูเอาแบบไหน ปูเอาแบบประคับซ้ายขวาบ่
บนล่างก็ได้
บ่ เอา
จะซ้ายขวาด้วยไหม
แล้วแต่ นี่นิดหน่อยๆ เอาอันเล็กๆ ก็ได้ ถ้ามันอยู่แล้วก็น่านะ
ก็โอเค ไม่เป็นไร แค่นี้พอแล้ว เราช่างมืออาชีพ
เขาไม่ทำให้ เขาเอาค่าจ้างไป ส่วนที่เราทำได้เราก็เป็นบุญเด้อ เป็นอานิสงส์ชาติหน้าชาติสิมาเด้อ สร้างดีเจ้าบ่เฮ็ดไว้ ผลประโยชน์บุญกรรมตก ผลบุญให้กับช่างเตี้ยเด้อ ให้ย่อๆ ยิงๆ ให้หายเจ็บหายไข้ หายโรคหายภัย ให้ถืกลอตเตอรี่สู่งวด สู่งวด
สาธุ งวดสิมานี่
งวดสิมาให้เอาหนักๆ 3,000 สองงวดแล้ว <coughs> งวดสิมานี่ให้ 300,000
การรางวัลที่สองก็พอ
เดือนหน้า รางวัลที่สองก็ใช้ได้แล้ววะ
ใช้ได้แล้วพอ
แล้ว
รางวัลที่หนึ่งมันสิเป็นนะ
ย่านมันเป็น มีอันเป็นไปบ่
มีอันเป็นไปบ่
<laughs> ย่านมันเป็นทุกขลาภบ่
ทุกขลาภ สองก็พอ มีแนวเป็นอยู่ได้คนถืกรางวัลที่หนึ่ง
บ่เห็นบ่อนคุณจ้านั่นที่ลาวอยู่ อยู่ประจวบคีรีขันธ์แหม แล้วถืกลอตเตอรี่แล้วโอนเงินไปให้แม่
อืม
โอนแล้วเมื่อวานนี่เมื่อคืนนี่แหละถือกันเสียชีวิต
อะไรสัก
พาหมู่ไปเที่ยวผับอยู่ประจวบนะ
เอองวดเมื่อกี้นี่บ่
เออ คุณจาทหารนะ
อืม
เสียตาเสียดายแม่แล้วให้ว่าซั่น
อืมอันนี้สัก
อืม
มันมี เห็นบ่ยายยังที่ว่าอยู่ อุดร เพื่อไปเสียบมันรับจ้างอยู่นู่นก็ได้
นะ
น่ะมันน่ะมี แม่นบ่
อืม โอ้ <laughs> อัน90 ล้านนะบ่เมียฝรั่งนะบ่ เออ อยู่หนองหานอันนั้นได้ไปเสียบมันรับจ้างแล้วซุมื้อนี้เบิดเงิน
มันน่ะมีแนว
เฮาคันแม่นเฮา90 ล้านเฮาคือสิประหยัดใช้ว่าติ ให้แต่หมู่วงศาคณาญาติที่จำเป็นบ่ บัดนี้ลาวโลดโอ้ยจักใช้จั่งใด
แจกพี่แจกน้องกันแจกไปแล้ว
อืม
มันใส่บุกนั่นละ
บ่วางแผนว่าคิดว่ามันสิเบิดบ่เป็นนี่ล่ะหรือคิดว่ามันสิถูกอีก แล้วก็ไปซื้อนักเข้านักเข้าเด้
ซื้อเลขนะบ่
อืม
อืม
มันก็ไหลคืนไปที่เดิมล่ะ
เห็นซื้อหลายกว่าเก่า
อ่า หนักกว่าเก่า
ว่าจะเมาตลาดแล้ว
เออว่าอย่างเมาตลาดเพราะว่าเคยถือเด้
อะไรที่พอดีเราไปใส่ช่อง
อะไรมันไม่มีบ่ <laughs> ช่องอื่นที่ใส่มาได้ตัดบ่ซะ
พอดีแล้วไปตั้งแต่
อืม มันไปไหนอันพอดีมันวะติ
ลงไปไปใช้สมบูรณ์แล้ว
อืม
ช่วงรวมมันแห้งอยู่นะรวม
อืม เลือกไปเรื่อยๆวะติ เรามืออาชีพโปรดจ้างเราเถอะนะ ได้ ตัวนี้ได้แน่นอน หรือมันเป็นของบานนั่นบ่ปู่เตี้ย หรือมันเป็นของตัวพุ่นบ่ เป็นไปได้วะติ ลองดู สามอันนี้ไม่ได้ มันอาจจะเป็นสามอันต่อไป
บ่ได้มีการตัด
ถ้าบ่ได้ก็มีการตัดเกิดขึ้น บ่เป็นหยัง สิแม่นอยู่ดอกปู่เตี้ย เพราะว่าของบานเกล็ดน่ะมันสิอยู่หน้าสุดล่ะ กระจกเขาสิเอาไว้ทางนอกสุด บัดนี้ปู่เตี้ยเอากองไดไปใส่มื้อสะมื้อนั้น เออ แม่นอีหลี สลับ เกิดการสลับแล้ว เพราะว่าตอนเขาม้างยายหมอบอกว่าให้เขาเอาไว้เซิง สมมุติว่าคันเอาออกจากหน้าต่างอันทางนี้ก็ให้เอาไว้ทางนี้หั้นนะ ของบานเกล็ดน่ะเอาไว้หน้า เพราะว่าพวกอันหน้าต่างบานเกล็ดตัวนั้นมันอยู่หน้าสุด อยู่หม่องช่องอันน่ะ ช่องโรงรถพุ้น แต่มันก็คือบ่ได้ว่าติ มันก็ต้องน่าจะได้สามอันเนาะ เพราะว่าหันเอาไปหันก็สามอันนึงเฮ้ยเนาะ
ที่เหลือยังเข้าบ่ได้
ที่เหลือมันยังเข้าบ่ได้จักอันอยู่ เออ ตัด หรือว่าเฮ็ดประกอบเขาแล้วมันน้อยกว่าเก่าบ่ซ่องนี่ <laughs> มันฟิตเข้าบ่วะติ ฮะ